วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
มอบความอร่อยด้วยวิสกัส ครบคุณค่าสารอาหาร พร้อมคุณประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ๆ ให้เจ้าเหมียวสุขภาพแข็งแรงพอใจในทุกวัน วิสกัส รสชาติที่เหมียวพอใจ
แห้วเฟรนช์ฟรายอร่อยต้องลอง มีให้เลือก สอง แบบ เจ็ด รสชาติ รสสาหร่าย ดั้งเดิม ข้าวโพด บาร์บีคิว ชีส วาซาบิ และรสลาบ มีทั้งแบบซองและแบบกระปุก กรุบกรอบเคี้ยวเพลิน
เปิดเทอมนี้ไม่ใช่แค่เปิดเทอม แต่ต้องเปิดลิ้นให้ติดโปร ไปกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ไม่ว่าจะวัยไหน รุ่นไหนทุกคนก็มา enjoy ได้ที่งานนี้ รวมของกินสุดฮิต เมนูเด็ดติดเทรนด์คัดสรรความอร่อยไว้พร้อมเสิร์ฟแบบครบจบทุกเมนู ห้ามพลาด ยี่สิบสาม พฤษภาคม ถึง สาม มิถุนายนนี้ ชั้น แอล จี Terminal ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม แล้วมาพบกันที่งาน
ลิ้นติดโปรแฟร์